รู้สึกจังไดแบบว่าหลานสาวส่งเงินมาแบบว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานดีใจบ่แม่
ก็ดีใจแล้วใส่ซอยกับลูกร้านนั่นแหละให้ใส่ลูกก็ให้ร้านก็ให้พอได้ใส่ไปวัด
โดย โดย โดย
มันนี่ก็ยาหวานลูกร้านก็ฝากมาให้กินเพราะบำรุงเฮาแข็งแห้งเลย
โดย ของฮักแขกก็ได้ของนอนเย็นก็ได้
ของ
อ่าเฒ่าแก่ฮักว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนขยันหมั่นเพียรนี่แหละเฒ่าแก่ก็เลยฮักตามที่สอบถามอีแม่เนาะ ออกจากบ้านโดยความจนเนาะไปสู่ส้นด้วยน้ำพักน้ำแห้งวันนี้ก็คือความภูมิใจเนาะข้างหลังนี่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็สบายดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้เนาะนั่งก็สิพามาเบิงอ่าเฮือนเนาะจากน้ำพักน้ำแห้ง ที่เพิ่นไปทำงานอยู่เมืองไทยเนาะโอ้ก็หลังใหญ่หลังงามเนาะท่านผู้ชมนั่นก็เลยขออนุญาตอ่าทางเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ อ่ามาถ่ายเพิ่นก็บอกว่าเออ มาถ่ายได้เพิ่นว่ามื้อนี้นั่นก็ มาเนาะโอ้ยอีแม่แม่สบายดี
สบายดีแม่สบายดี
<laughs> พี่น้องเฮือนเพิ่นพี่น้อง หลังบักใหญ่ซะ โอ้ ไอ้แม็กคอยอยากได้แบบนี้
ไปหาเงินอีก
ไปหาเงินดีก่อนจังสิได้แบบนี้ เขาเป็นละเขา ได้อีแม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเฮือนมันอยู่บ่น้องก๊อกก๊อกก๊อก นี่เจ้าของเฮือนเพิ่นพี่น้อง
สบายดี
สบายดีเอื้อย
เออสบายดี
เออ
เพื่อนก็คือมันมีจังเนอะ
นี่แหละเพื่อนเพื่อนพี่น้องรู้ได้เขามาข้างใน กว้างพร้อมเนาะทั้งกว้างทั้งใหญ่ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
บ่ทันเรียบร้อยปานใดดอก
เสียงเสียงนี่กล่องเป็นกล่อง อันนี้ก็ทางทางข้างหน้าเนาะจุดชมวิวว่าซั่นซะ ใหญ่เป็นใหญ่เลย
สิอ่อนเด้อเออโบน
สีอ่อนเด้
บ่พอน้อยเฮาบ่รู้ลาปานใดซ้ำนี่ก็อยู่ไปลูกเฮ็ดให้เนาะ
อืม โอ้
อันนี้ลูกลูกลูกสาวมันมีไหนกะ
เออลูกสาว
ลูกสาวไปทำงานไทยอยู่หวะ
เออไปทำงานไทย
ลูกสาวเพิ่นไปทำงานไทยสองคนเนาะเพิ่นก็ส่งเงินมาให้แม่ เฮ็ดเฮือนหลังงามเลยพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเพิ่นเฮ็ดงานอิหยังหั่นแหม
เด็กเสิร์ฟร้านอาหารเฮานี่แหละ
อืมเพิ่นไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเนาะ ก็ เงินเดือนหลายปานใดคือแบบว่า อันนี้เพิ่นไปจักปีแล้วเอื้อย
โอ้เขาไปหลายปีเด้เขา
มันเฮ็ดงานมันบ่เศร้า
เงินเดือนเริ่มต้นก็เลย
เฮ็ดตัวนี้แล้วก็เฮ็ดตัวนั้น
เออที่แรกเข้าไปที่แรกก็เจ็ดแปดพันลงมาก็ได้เป็นหมื่นไป
เพิ่งมาก็ได้สองซั่นน่ะ
เก็บหอมรอมริบไปนั่นแหละ
บัดนี้ของมันบ่อยู่เศร้ามันเฮ็ดตัวนี้แล้วเขาจ้าง
เฮ็ดอีกขนาดมันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
เพิ่นเฮ็ดงานเสริมเฮ็ดทำงานร้านอาหารนำมีงาน
เออ
แต่ว่าเราเป็นคน
งานเสริมนำ
ขยันเนาะดู
เออ
อืม
เอาเพราะเรา
ก็ดูเอา
แม่นน่ะแหละ
ไปเฮ็ดงานบางเดียวมันก็บ่ได้หลายดอกมันได้หลายบ่อน
โดย
ได้ตัวนี้ได้ก็ไปเฮ็ดตัวนั้นอีกซะน่ะมันเฮ็ดหา
อาศัยว่าเก็บเล็กผสมน้อยเนาะแม่เนาะแต่ละเดือนเนาะแม่ใช้เวลาเฮ็ดเรือนหลังนี้จักปีคะ
เออ เจ้าดิมุกเขาว่าสามบ่แม่นบ่สามบ่
ได้เด็กจ้าภาษาบ่ติ
สามสามปีสี่ปีนี่แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เก็บเงินมาก่อนหน้านั้นแล้วบ่เอื้อย
เออ เออเก็บก่อนนั่นก็มี
อืมเพิ่นก็เก็บเงินมาก่อนหน้านั้น
เริ่มต้นจากตั้งแต่ลูกไปทำงานน่ะได้จังได้เก็บเงินอยู่บ้านเงิน
ตั้งแต่ลูกไปทำงานตั้งแต่ก็เขาก็โฮมไว้ถ้าอินก็ซื้อคำไว้คือเจ้าสิแหละ
อืม
มันก็ฝากมาฝากมาก็ซื้อคำไว้ซื้อคำไว้บัดนี้
เฮ็ดเรือนเฮาก็ซื้อข้าวขาย
บัดนี้เพื่อนเขาก็เอาคำไปขายเลย
อืม
คำสิบบาท
น้ำพักน้ำแห้งจากลูกสาวเนาะไป
เออ
ทำอิฐน่ะเงินเดือนแปดพันอยู่เฮิง อยู่เฮ็ดงานบ่อนเดียวบ่เอื้อย บ่บ่ได้ย้ายงานบ่
ชลบุรีก็ทำงานเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพย้ายไปแต่ละหม้อง
อืม
บ่ได้อยู่บ่อนเดียว
ก็ ก็ย้ายงานแหน่เนาะไปทำอิฐก็เงินเดือนแปดพัน
ยังว่าพี่
ไปไปมาๆก็ คือว่าแหละค่าแรงเดี๋ยวนี้มันขั้นต่ำก็สามร้อยได้เอื้อยสามร้อยปลายเนาะ
อืม
เพิ่นก็เก็บเงินส่งมาคืออีแม่เพิ่นเว้าแหละ ฝากมาทำอิฐน่ะก็มันก็บ่ได้ได้เป็นก้อนเนาะแม่เนาะแบบ
เออ เฮาก็โฮมเอา
เก็บเล็กผสมน้อยเพิ่นก็ซื้อค้ำไว้ซื้อค้ำไว้
อืม
บัดพอสิเฮ็ดเรือนก็ขาย
อืม
ขายแบ่งสรรปันส่วนมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่แหละเนาะ เอ่อ รู้สึกจั่งใดแบบว่าหลานสาวส่งเงินมาแบบว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานดีใจบ่แม่
ก็ดีใจแล้วใส่ซอยกับลูกร้านนั่นแหละให้ใส่ลูกก็ให้ร้านก็ให้พอได้ใส่ไปวัด
โดย โดย โดยโอ้ยลูกหลานฝากมาอีแม่เพิ่นก็เข้าวัดฟังธรรมเนาะ
อืม อืม เออก็วัดฟังธรรมบัดนี้ก็ยาหวานลูกร้านก็ฝากมาให้กินเพราะบำรุงเฮาแข็งแห้งนี่
โดย <laughs> แบบ
ลูกก็ให้ร้านก็ให้บ่ประมาทจักคนเขาเขาให้เบิด
เออ แม่นลูกหลานให้จั่งซี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮาอยู่สนุกสุขสบายทั้งลูกทั้งหลานก็ได้บุญได้แม่
อืม เออไล่เขาให้เฮาเฮาไปทำพระเฮาไปทำบุญ
แม่น หาทำบุญทำทานเนาะ
เขาก็ไล่คือกัน
โอ้ จั่งซี้แหละ
เขาขั้นลูกร้านให้มากก็เอาไปทำบุญมื้อนี้สิไปซื้ออันนั้นมาสิไม่เห็นต้น
อัน ลูกเขาไปทำงานไทยแล้วมันก็สบายได้คันเฮาเฮาบ่ไปไทยมันก็ลำบากคือเก่า
แม่นแม่น
อืม
ลูกก็เป็นตับเป็นบี้ว่าซั่นซะไปแล้วมีความตั้งอกตั้งใจเอื้อย
ฮัก เออ
รู้จักอยากได้ลูกเฮา
จักอยากได้รู้จักอยากให้พ่อให้แม่หั่นแหละ
จักอยากให้เฮาสบาย
แต่ว่าเฮือนนี่ความเฮ็ดได้ประมาณสามปี
อืมความขึ้นความขึ้นเนาะ
ความขึ้นปีนี้นี่นะ
โอ้ความเกิน
ความขึ้นปีนี้
อ่า
โอ้ยเก็บหอมรอมริบเนาะจาก
ขึ้นเดือนสี่นี่นะ
เออ
เล็กจากน้อย
อืม
เก็บหอมออมริบ
เรียน
อืม
เก็บมาก่อนนั่นล่ะคันสิเว้าแล้วเนาะเอื้อยเนาะซ้ำสิขึ้นเสาขึ้นอีสังก็เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยแม่นบ่แม่
เออคอยเฮ็ดไปแล้ว
บ่แม่นเฮาสิ
คอยเฮ็ดคอยหาไปบ่แม่นสิเฮ็ดไว้ดอกคอยเฮ็ด
อืม
โอ้แต่ละปีแต่ละเดือนโอ้
<laughs> โฮมเล็กผสมน้อยเนาะ
อืม
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนี่เคยเห็นคลิปเต็มๆแล้วบ่ยังยังคือกันแน่เนาะ
บ่ทันได้เห็นดอกเขาบอกว่าถ่ายรูปคลิปเต็มแล้ว ถ่ายบ่เป็นเนาะ
เออ
บ่ได้ถ่าย
เอามื้อนี้ก็ขออนุญาตตรงนี้เลยเนาะ เออ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ
เดี๋ยวให้แม่ภาพพาไปเบิ่งนี่เป็นห้องหยังนี่แม่เอาแนะนำได้ไหม
ห้องห้องนี้ใส่ห้องนอนบ่แม่
ห้องนอนคือกันอันนี้ห้องพระบ่ทันได้เอาห้อง
มันเป็นห้องมันเป็นสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำมันห้องนอนห้องน้ำ
สองห้องน้ำเนาะนี่ก็เป็นห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะนี่
สอง
เป็นห้องนอน
ใช่หลายใจดอกมันงาม
นี่เป็น ห้องพระ
เออบ่เป็นหยัง
ห้องน้ำมันหันทิศห้องนั่งกับห้องหนึ่งสองห้อง
นี่ก็เป็นอีกห้องนอนเนาะสองห้องนอน
เออห้องนอน
มาทางโซนข้างล่างนี่ก็จะเป็น
อย่าไปสอนที่ไฟโอ้
ห้องน้ำเนาะ นี่ก็ที่ไผ่น้ำแต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ทัน
มัน
ไฟ
เสร็จเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็มาทางนี้ มาทางนี้นี่ก็เป็นห้อง ห้องฮับแขกก็ได้
ของ
ของรับแขก
ห้องนอนเย็นก็ได้
ของรับแขกนี่แหละค่ะมันมีเครื่องใส่ของซอยสั่งดอกของ
อืม
บ่ยากหรอกเครื่องใส่แล้วเพื่อนแล้วเก็บเงินซื้อข้าวเดียว นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะท่านผู้ชม
มันส่วนหาแขกถ้าเขามีเงินถ้าเอาโซฟาไปตั้ง
เออ
ตั้งมีสองบอล
อืม
บ่ยากหรอกคอยเก็บไปเดี๋ยวหาไป
แต่ว่าทั้งเทิงนี่ก็เพิ่นเฮ็ดแล้วหมดเลยพี่น้องอันนี้ว่าตีดาดฟอกดาดฟ้าทั้งเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะอืม
เพดาน
ถือว่าจบเลยนะ
ถือว่างามแหละ
จะเสียเพื่อนไหมเนาะ
โอ้ย เงินมันอยากน้ำเงินนี่แหละแม่เอ้ย
ว่าจะไปอีกจะไปอีก
ไปเอ้ยอยากไป หลายคนก็ถามนางค่ะมาว่านางสิกลับไปเฮ็ดงานไทยอยู่บ่ไปแน่นอนเนาะท่านผู้ชมไปสู่อีกก่อนพวกมีแห้งแม่
อืม
พวกเฮายังบ่ทันเฒ่าทันแก่เนาะ
เออพวกเขายังหนุ่ม
อืม เดี๋ยวสิไปเบิ่งภายนอกเนาะไก่เพิ่นเอาบักไฟมาสู่กิน
กินแม่
กินบ่แม่
ปลา
ได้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 บ่
เอา
ซื้อ
ยากแม่
ซื้อแม็กซ์บ่ผัวจ้ะ
โดย
คนลาวคือกัน
คนลาว
บ่แม่นได้คนต่างประเทศได้ข่อยแม่ฟังซื่อ
ยันว่าคนไทย
คนขาปากคลองกันสักแก่ว่ามาซื้อแม็กคือกัน
ๆแม่เราถามแล้วว่าข่อยชื่อแม็กข่อยเป็นคนคนทางไหนล่ะวะ
จะจะเห็นเพื่อน
<laughs> ข่อยคนต่างประเทศฟังซื่อๆก็ฮู้
เออก็
เจ้าก็ทายมาเบิดบ่เพื่อนค่ะ
คอยไปทายเพื่อน แม่เพิ่นก็สิพายาง อ้อมเพื่อนเนาะ แม่นำทาง
แล้ว มันบ่มีอันนั้นมันมีหูไอ้ที่อีสังดอก
ว่าจำนี้หัวได้จำนี้ก็ดีใจเลยได้ค่ะวะ
มันมีหัวไทยคงหางอยู่
ตายอยู่ข้างอยู่บักเบ่งเนาะ
อืมจากเบ่งขึ้นเฮือนที่นี่
ใช่
นี่
นี่เด้
โอ้นี่ว่ะ
เบ่ง เบ่งขึ้นเฮือนแต่ว่านี่
บักเบ่ง บักเบ่งขึ้นเพื่อน
อืม
บริเวณหล่อเพื่อนเพิ่นก็ปลูกกกหางยุงเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังเป็นหลอกอยู่ มาทางข้างนี้ก็เป็นข้างใต้เนาะท่านผู้ชมเนี่ยนางสิพายางเลาะไปเหอะ เพื่อนนี่สูงจังแมตรนี่นะแม่ ประมาณแมตรกว่าพุ่นได้นี่เนาะ
โอ้จักดอกลูกว่าฉันก็ถามสบู่จะเพิ่น
ประมาณ
พี่นามันกายแอวอีน่ะนี่อันคนหิน
ประมาณแมตรกว่าเลยนี่ อันนี้เฮือนไผแหม่
เพื่อนสีสีเรือหั่นน่ะ
อันนี้เฮือนแม่สี
อยู่เวียงมีเจ้าของ
ทางนี้
เอ๊ะ
ทางนี้ก็ล้างเฮือนเนาะ
นี่กำลังเพื่อนหันก็เพื่อนเก่าหันเพื่อนจะสี
อันก็เฮือนเก่าอีแม่เพิ่นเพิ่นก็ย้ายอีแม่ยังนอนหลังไหนอยู่เนาะ
เออยังนอนนั่งนั่น
เออแม่ยังนอนหลังเก่า
หมดเพื่อน
แต่เอื้อยเพิ่นก็มานอนหลังนี่ลูกสาวเนาะ
มานอนหลังนี่กับลูกก็นอนกับหลานอยู่พุทธ
เลย ไปเบิ่งข้างเหนือบาดนี้ท่านผู้ชม มาทางฝั่งเหนือเนาะ ทางฝั่งเหนือ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเตาเฟอเพิ่นแต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดเฟอเนาะ
อันเป็นเตาเพ้อเนาะพี่น้องเนาะเนาะ
เตาเฟอหรือว่าเตาเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะ แต่ก่อนเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดบัดที่นี่ลูกไปทำงานไทยแล้วก็ แบบลูกส่งเงินมาให้มันก็เมื่อยแน่เพิ่นก็บอกว่าเออมันลำบากหลายแม่เอ้ยบ่อยากให้แม่ <laughs> เฮ็ดเนาะอยากให้แม่สบายว่าซั่นซะเนาะอันนี้โซนเฮือนครัว
เรื่องขั้วว่าท่านได้
เป็นครัวบ่ทันได้พี่น้องเนาะนี่เนาะ
ท่านแล้ว มีอ่างปลาดุกอีกแล้ว
แม่จะบอก ใจบ่ค่ะบ่อ่างบ่ค่ะ โอ้บ่อ่างปลาดุก
เลี้ยงปูเลี้ยงปลานำ
ปลา
อ๋อ
อยู่เทิงหันกระแทกหน้าบัดเข้าเขาเขาของหน้าทีนี้
เลี้ยงปลาดุกพี่น้องปลาดุกพันธุ์บ่เนี่ย
เจ๊เบ๊เขาซื้อมาแต่ใส่
อ๋อ เป็นปลาดุก
อยู่เทิงหันกระแทกหน้าบัดเขาของน้ำเขาบ่ได้เขาเขาบีบมัน
ทั้งเรื่องกันแทงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แทงน้ำ
สบายเลยนะ
สบายเลยแม่เอ้ย
สองสองของในของ
เอา
โอ้ของ
ทางนี้น้ำประปาเขาบ่ทันหอดเลยเนาะย่างแน่นอนเขาหมอ
บ่มิตรน้ำมาดาน
โอ้ยส่วนนั้นยังใส่น้ำบาดาลกันอยู่พี่น้อง
จ้อน้ำบาดาลเนาะ
เอออันนี้น้ำมาดาน น้ำประปาบ่ทันหอดดอกมิตรน้ำมาดาน
คือร้านสาวอีแม่เนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นไปเฮ็ดงานร้านอาหารนั่นแหละเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะไปอยู่ก็หลายปีท่านผู้ชมก็เก็บเล็กผสมหน่อยนี่แหละเนาะจนอ่าเฒ่าแก่ฮักว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนขยันหมั่นเพียรนี่แหละเฒ่าแก่ก็เลยฮักตามที่สอบถามอีแม่เนาะ <laughs> แต่เฒ่าแก่ฮักนี่ก็ขึ้นเงินให้ได้แม่เนาะ
ก็คือเฮ็ดเทือนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะส่งมาทีเล็กทีละน้อยสิจังซี่แหละ
โฮมไว้
อืม
หลายปียังได้แล้ว
หลายปียังได้แล้วเนาะ ใช้เวลาสร้างจักปีแม่
สามสี่ปี
สามสี่ปีเนาะ
เออปูนเบิดหลายปานใดนี่ เนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็ว่าก็เบิดหลายเบิดหลายอยู่เนาะสร้างเฮือนแต่ว่าเฮาก็บ่ได้
บอกงบบ่ได้
แม่นว่ามีเจตนามาอวดหังอวดมีดอกเนาะแต่ว่า มาเห็นกับเพิ่นแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับลูกกับเต้าเนาะ เนาะท่านผู้ชมนางเองได้มาเห็นได้มาสัมผัสแล้วแบบรู้สึกดีใจไปนำเพิ่นเนาะที่แบบว่าลูกสาวไปทำงานไทยส่งเงินมาให้แม่อ่าเฮ็ดเรือนจนหลังใหญ่เนาะอ่าไปออกจากบ้านนี่ออกจากบ้านด้วยความจนเนาะไปสู่ซนด้วยน้ำพักน้ำแรงจนแบบว่าประสบผลสำเร็จเนาะอ่าก็รู้สึกดีใจนำเพิ่นได้หลายมื้อนี้นางก็พามาเบิ่งเนาะก็บ่แม่น <laughs> ก็บ่ได้มีเจตนาว่าสิมาอวดร่ำอวดรวยแต่อย่างใดเนาะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อ่าท้อถอยในการสู้ชีวิตเนาะแล้วก็มีแรงบันดาลใจวันนี้ก็คือความภูมิใจเนาะข้างหลังนี่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อลาไปก่อนเนาะสบายดี